Pharmax Anti-Age Time Defier แบรนด์ Anti-Aging ที่ขายดีอันดับหนึ่งในร้านขายยา เป็นวิธีที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าช่วยเพิ่มความอ่อนเยาว์ทำให้หลับสบาย คุณจึงตื่นขึ้นมารู้สึกอ่อนเยาว์และสดชื่น อาจจะสดชื่นเกินไป Pharmax Anti-Age Time Defier
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมาส์มันคันปากเต๋าทีพูครับ
เมามันคันปาก จอยศจีค่ะ
สิบห้านาฬิกาตรง พี เอส ไอ หกสิบเอ็ด คุณผู้ชมไฮไลท์ช่วงแรกมีอะไรบ้าง
ช่อง แปด จอดำค่ะ กสทช ไม่ปล่อยปมช่องส่องผีบิดเบือนประวัติศาสตร์ค่ะ
โตโน่ย่องเงียบนะคะให้ปากคำกลางดึกตำรวจออกหมายเรียกชอนบูรณะฮิรันรอบสองนะฮะเกิน ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ถ้าไม่มาก็ถูกออกหมายจับทันท
โอ้โหส่วนกรณีนี้ค่ะ
ี
เพจดังเมาส์อีกแล้วค่ะ ใครเอ่ยปากบอกพี่รักเมียแต่ยังควงสาวอื่นไปกินข้าวด้วยกันอยู่เลย
อ่านะจริงหรือว่าชัวร์หรือไม่ติดตามช่วงนี้นะฮะต้องขอขอบคุณนี่เลยนะฮะฟ้าแม็กครับ
สำหรับวันนี้ฟาร์แม็กมาด้วยกัน สอง สูตรค่ะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนนะคะ หลับยากจัดตัวนี้สูตรนี้ไปเลยกล่องสีเหลืองค่ะฟาร์แม็ก Anti-Age Time Defier นะคะ หลังจากที่คุณได้รับประทานตัวนี้ไปแล้ว จะรู้สึกได้เลยว่าหลับง่ายขึ้น หลับลึกขึ้น หลับสนิทขึ้น ตื่นมาจะรู้สึกสดชื่น และอีกสูตรหนึ่งค่ะ กล่องสีชมพูตัวนี้นะคะ เหมาะมากๆสำหรับใครที่อยากดูแลผิวของคุณนะคะ ให้ดูเด็กลงมากกว่าเดิมค่ะ จัดสูตรนี้เลยฟาร์แม็ก Anti-Age Synthesis นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีคอลลาเจนที่ไม่เหมือนกับคอลลาเจนตามท้องตลาดทั่วไป ทานไปปุ๊บดูดซึมปั๊บได้ทันที และตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษมากๆเลยตรงบรรจุภัณฑ์ของเขา บริเวณฝาขวดของเขาคุณผู้ชมสังเกตดูนะคะ ว่าเขาเนี่ยออกแบบออกแบบมาเพื่อให้เหมาะกับคนที่เขามีปัญหาในเรื่องของกล้ามเนื้ออ่อนแรงนี่เหมือนกับที่แม่ทำเลยเปิดง่ายมากๆเลยนะคะไม่ยากเลย
นี่ไง เปิดง่าย
และวันนี้เข้ามาด้วยกัน สอง ขนาดค่ะ ขนาดกระปุกใหญ่นะคะ มีด้วยกัน หนึ่งร้อย แคปซูล ทานได้ยาวๆเลย สอง เดือนเต็ม ส่วนอีกหนึ่งขนาดค่ะ เป็นขนาดเล็กนะคะ มี สามสิบ แคปซูล วันนี้มาแล้วพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ ปกติ หนึ่ง กระปุกใหญ่ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท แต่วันนี้ให้คุณสุดพิเศษค่ะ ลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น และพิเศษเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ ถ้าวันนี้คุณรับไปเลย สอง กระปุกใหญ่ แถมให้เลยอีก หนึ่ง กระปุกเล็กทันทีที่มี สามสิบ แคปซูล ซื้อ สอง แถม หนึ่ง ในราคา สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สนใจโทรเข้ามาเลยค่ะ ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า ย้ำอีกรอบนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า หรือว่าไปซื้อแหล่งที่ใกล้คุณก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่นี่เลยค่ะ Health Choice โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ ตรงนี้มีฟาร์แมกจัดจำหน่าย และอีกหนึ่งที่ค่ะ ร้าน ดับเบิลยู แอนด์ ดับเบิลยู โซนสุขสวัสดิ์นะคะ และอีกที่หนึ่งค่ะ สยามฟาเทคงามวงวานค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมนะฮะมากันนี้เลยนะคุณผู้ชมแต่ว่าพี่เต๋าทานนะ
เป็นไงบ้างแม่
หลับสบายแล้วก็ผิวดี
อ่าหนูก็รู้สึกนะว่าผิวมันดูลื่นขึ้นนะแม่เนาะ
ผิวมันละเอียดขึ้นนะคุณผู้ชมนะเพราะมันเป็นคอลลาเจนชั้นดีเลยทีเดียวนะฮะทูลกระหม่อมทรงแนะนะเคสอภิสิทธิ์ชนนะดูสองประเทศตัวอย่างฮะ
ค่ะ ค่ะสำหรับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนพรรณวดีนะคะทรงมีการโพสต์ผ่าน ไอ จี ผ่าน Instagram จริงๆแล้วก่อนหน้านี้พระองค์ก็เคยออกมาโพสต์ในความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของทหารอียิปต์แล้วล่าสุดก็ออกมาโพสต์อีกรอบนึงนะคะมีข้อความใจความประมาณนี้ค่ะบอกว่าวันพุธที่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จริงๆแล้วเนี่ยเป็นวันที่ครบรอบ สิบแปด ปีของโครงการ To Be Number One ปกติทุกปีเนี่ยจะมีการจัดงานรวมพล To Be Number One กันที่ Impact เมืองทองธานีแต่ว่าปีนี้เนี่ยต้องเลื่อนงานไปเป็นเดือนกันยายนนะคะต้องรวมพลกันแบบ New Normal เลยจะมีการไลฟ์สดในวันนี้ตอน สิบแปดนาฬิกาที่ To Be Number One Channel สำหรับสถานการณ์โควิดล่าสุดที่เกี่ยวกับทหารอียิปต์แล้วก็ลูกทูตเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือต้องไปตามหาผู้สัมผัสกับผู้ติดเชื้อหาในทุกสถานที่ที่เขาไปทำ contact tracing เพื่อมาเทสแล้วก็กักตัวตามจำเป็นซึ่งอย่างทางจีนที่ปักกิ่งเนี่ยแล้วก็เกาหลีที่เอ็นทาวอนเขามีคนที่ไปแพร่เชื้อรอบสองเขาก็ยังสามารถควบคุมสถานการณ์การระบาดได้ด้วยวิธีนี้นะคะอยากที่จะให้พวกเราเนี่ยไม่วิตกกันมากจนเกินไปอย่าแพนิคเดี๋ยวไม่สบายใจเพราะไม่น่าจะต้องล็อกดาวน์หรอกไม่งั้นคงทำมาหากินไม่ได้แย่กันหมดเลยทีนี้เป็นกำลังใจให้ทุกคน
อืม
แฮชแท็กไม่ว่างไม่ใช่ไม่สวยค่ะ
นะ นะฮะทรงพระ slender ค่ะ
ใช่สุภาพ slender มากๆเลยค่ะ
อ่ะนะฮะลูกพระเจ้าตากกดดันนะฮะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ช่องส่องผีนัดชุมนุมหน้าบ้านพิธีกรฮะ
เอาแล้วค่ะไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะสำหรับดราม่าของช่องส่องผีนะคะล่าสุดเนี่ยมีประชาชนค่ะที่เขาอยู่ในย่านฝั่งธนเขานัดกันรวมตัวที่อนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหรือว่าที่วงเวียนใหญ่นะคะมีการออกไปเรียกร้องให้รายการช่องส่องผีเนี่ยออกมาแสดงความรับผิดชอบหน่อยที่ไปดูหมิ่นแล้วก็ไปบิดเบือนประวัติศาสตร์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชให้มาขอขมาต่อหน้าอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วก็ต้องลบคลิปออกจาก YouTube ให้หมดเพราะเป็นการที่บิดเบือนประวัติศาสตร์ถ้าไม่ทำตามเนี่ยจะขอเรียกร้องให้พี่น้องชาวฝั่งธนมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งแล้วทีนี้เนี่ยไม่ได้ไปแค่รวมตัวอยู่ที่หน้าอนุสาวรีย์อย่างเดียวนะคะคราวนี้เนี่ยถ้าไม่ออกมาขอขมาจะไปกดดันถึงหน้าบ้านพิธีกรรายการให้หมดเลย
อ่ะคุณผู้ชมนะก็ไม่ใช่แค่โคราชอย่างเดียวนะฮะฝั่งธนก็ไม่ยอมเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ อืม
ล่าสุดนี้เลยคุณผู้ชมนะกสทชนะฮะเขาไม่ปล่อยนะปมช่องส่องผีบิดเบือนนะฮะตอนนี้เขาให้จอดำไปแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะแย่แล้วนะคะสำหรับรายการช่องสองผีเพราะว่าประธานคณะกรรมการด้านผังรายการและก็เนื้อหารายการของทางกสทช.เขาออกมาพูดถึงประเด็นรายการช่องส่องผีว่าเขาเนี่ยมีการส่งหนังสือถึงรายการช่องส่องผีแล้วให้มีการเข้ามาชี้แจงข้อเท็จจริงเรื่องของเนื้อหารายการที่มันบิดเบือนประวัติศาสตร์เพราะว่าจากการที่มีการวินิจฉัยแล้วเนี่ยรายการช่องส่องผีมีความผิดนะคะในการนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่บิดเบือนกับความเป็นจริงไม่มีข้อพิสูจน์ว่าประวัติศาสตร์ไม่ได้เป็นจริงถ้าจะแย้งเนี่ยมันต้องมี มันต้องมีพยานที่เขาเรียกว่าประจักษ์แต่ถ้าเป็นการบอกจากทางเข้าทรงหรือว่าการทรงเจ้าเนี่ยมันเชื่อได้ยากว่ามันจะเป็นความจริงเพราะฉะนั้นกรรมการเลยมีคำตัดสินนะคะว่าผิดต่อมาตราสามสิบเจ็ดต้องการลงโทษรุนแรงมากกว่าการปรับ ห้าแสน เลยให้มีการยุติการออกอากาศแล้วก็ระงับรายการให้จอดำในหนึ่งครั้งแต่ว่าทางช่องเนี่ยมีความผิดรับผิดชอบในการถอดรายการก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการของกสทช.แต่การลงโทษยังมีคงเดิมนะคะหมายความว่าในช่วงเวลาที่ทางช่องแปดเนี่ยปกติเขาจะมีรายการช่องส่องผีในช่วงเวลานั้นก็จะให้เป็นจอดำไปเลยนะคะในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ค่ะ
โอ้ อ่ะนะคุณผู้ชมนะกสทช.เข้ามาดูเรียบร้อยแล้วนะฮะเขาก็บอกว่าผิดนะฮะ
อืม
ก็ให้เป็นจอดำไปก่อนเลยทีเดียวนะฮะตอนนี้ช่องส่องผีก็ ตามมงตามวัดเขาก็บอกว่าถ้าเกิดจะเข้าไปถ่ายตามวัดต่างๆก็ต้องทำหนังสือด้วย
อ่า
เดี๋ยวไปบิดเบือนประวัติศาสตร์เขาอีกนะฮะ
ค่ะ
ก็เหนื่อยนิดนึงนะฮะพี่บ๊วยขานะฮะ
อืม
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมต้องขอขอบคุณฟาร์แม็กครับ
วันนี้มาด้วยกันสองสูตรเลยนะคะใครที่มีปัญหาในเรื่องของการนอนหลับจัดสูตรนี้กล่องสีเหลืองไปเลยค่ะ Pharmax Anti-Age Time Defier นะคะหลังจากที่คุณได้รับประทานไปแล้วจะรู้สึกได้เลยว่าหลับง่ายขึ้นหลับสนิทขึ้นตื่นมารู้สึกสดชื่นและอีกสูตรหนึ่งค่ะกล่องสีชมพูกล่องนี้นะคะบอกเลยว่าช่วยในเรื่องของผิวพรรณค่ะ Pharmax Anti-Age Synthesis นะคะกล่องสีชมพูจะช่วยในเรื่องของการไปปรับโครงสร้างผิวของเราให้ดูเด็กลงมากกว่าเดิมแล้ววันนี้เข้ามาด้วยกันสองขนาดค่ะขนาดใหญ่นะคะจะมีอยู่ด้วยกันหนึ่งร้อยแคปซูลทานได้ยาวๆเลยนะคะสองเดือนส่วนขนาดเล็กค่ะมีสามสิบแคปซูลวันนี้มาแล้วกับโปรโมชั่นสุดพิเศษปกติหนึ่งกระปุกใหญ่ราคา สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทแต่วันนี้ให้คุณพิเศษค่ะลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นและพิเศษมากขึ้นไปกว่านั้นค่ะถ้าคุณรับไปเลยขนาดสองกระปุกใหญ่แถมให้เลยอีกหนึ่งกระปุกเล็กที่มีสามสิบแคปซูลซื้อสองแถมหนึ่งในราคา สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นสนใจโทรมาเลยค่ะศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ห้าย้ำกันอีกรอบนะคะศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ห้าหรือว่าไปหาซื้อตามแหล่งที่ใกล้คุณก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นที่นี่เลยค่ะ Health Choice โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะหรือจะเป็นอีกที่หนึ่งค่ะร้าน ดับเบิลยู แอนด์ ดับเบิลยู โซนสุขสวัสดิ์และอีกที่หนึ่งค่ะสยามฟาเทคงามวงวานค่ะก็สามารถไปหาซื้อได้ตามแหล่งที่ใกล้คุณได้หมดเลย
อ่ะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนในช่วงหน้านะฮะโตโน่ย่องเงียบให้ปากคำกลางดึกนะฮะกรณีที่ชอนบูรณะฮิรันเนี่ยเขาอ้างว่าโตโน่เป็นคนบอกว่าให้โอนบัญชีเข้า
ใช่
เข้าบัญชีชอนโดยตรงหนึ่งแสนบาทนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วชอนก็ยังไม่โผล่ไปเลยนะฮะ
เท่าไหร่นะแม่ ค่ะ โอ้
รายละเอียดจะเป็นยังไงต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ